สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หนูดีน้องหนูดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยลูกนกที่ถูกแม่ทับในรังกันค่ะหลังน้องเป็นแผลเลยค่ะเพราะน้องนอนหงายตลอดเลย
น้องจะนอนหงายแบบนี้ตลอดทำให้หลังเป็นแผลนะคะ
และขาน้องก็พิการแบบนี้เลยค่ะ ถ้าทิ้งไว้กับพ่อแม่เขา น้องคงตายแน่ๆเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่หนูดีก็จะเอาเขามาไว้ในที่แคบๆนะคะ เพื่อไม่ให้ขยับตัวค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ พันตัวไว้ค่ะ ให้เขาเคลื่อนไหวน้อยที่สุดนะคะ ไซส์นี้เราต้องป้อนอาหารเขาบ่อยหน่อยนะคะทุกคน วันหนึ่งประมาณ 6-7 ครั้งค่ะ ช่วงแรกเหนื่อยหน่อยค่ะ แม่คงเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะ ให้เขาโตสักหน่อยนะคะ เราจะมาเข้าเฝือกเขานะคะ น้องอายุ 15 วันแล้วค่ะทุกคน ดูขาน้องค่ะ ขาด้านขวายังอยู่ด้านหลังค่ะ ส่วนขาด้านซ้ายนะคะ ยังอยู่ด้านหน้าค่ะ ยังพิการเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้เชือกไหมพรมนะคะ ช่วยในการเข้าเฝือกให้น้องเขาค่ะ เราใช้ก้านพลาสติกนะคะ มาทาบไว้ที่ขาค่ะ แล้วก็ใช้เชือกไหมพรมนะคะ มัดก้านพลาสติกกับขาน้องเลยค่ะ เราจะทำขาด้านซ้ายก่อนนะคะ มัดให้แน่นค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ มัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดึงก้านพลาสติกออกค่ะ เชือกเขาจะไม่ติดกับขาน้องนะคะ จะหลวมๆค่ะทุกคน แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ใช้ ก้านพลาสติกค่ะทาบที่ขา แล้วก็ใช้เชือกไหมพรมค่ะ มัดให้แน่นนะคะ มัด2ครั้งนะคะ 2รอบ ค่ะ เมื่อเรามัดแน่นแล้วเราก็จะดึงก้านพลาสติกออกค่ะ เชือกเขาก็จะไม่ไปติดที่ขานะคะ ทุกคนก็จะหลวมๆ แล้วก็เราก็จะใช้เชือก2เส้นนะคะ ที่มัด2ขามาผูกเข้าหากันค่ะ เพื่อรั้งขา2ขานะคะ ให้ติดกันนะคะ ให้เสมอกันนะคะ ขาด้านซ้ายและด้านขวา เชือกที่ยาวไปเราก็จะตัดออกนะคะ ขาด้านซ้ายและขาด้านขวาน้องเท่ากันแล้วนะคะทุกคน เราจะทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์แล้วเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้น้องอายุ 15 วันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตัดเชือกออกให้น้องค่ะ ว่าขาทั้งสองข้างน้องจะเสมอกันหรือเปล่า น้องจะเดินได้ปกติหรือเปล่านะคะ น้องค่อนข้างจะอ้อนนะคะ ขี้อ้อนมาก แล้วก็ติดแม่หนูดีมากเลยค่ะ น้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคน น้องเป็นนกแก้วกินชิกนะคะ เรามาดูขาน้องกันนะคะ ขาด้านซ้ายด้านขวาตอนนี้เสมอกันอยู่นะคะ เรามาดูว่าตัดออกแล้วจะเสมอกันหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ค่ะคือเชือกที่เรามัดขาทั้งสองข้างน้องให้เสมอกันนะคะ เราจะมัดหลวมๆนะคะ ทุกคนจะเห็นเป็นรูนะคะ เลือดที่ขาน้องยังเดินได้ปกตินะคะ ทุกคน หลวมมากเลยค่ะ เราจะตัดทีละข้างนะคะ เราจะตัดที่ข้างซ้ายก่อนค่ะทุกคน เวลาตัดต้องระวังนะคะ เดี๋ยวตัดโดนขาน้องนะคะ ค่ะใช้กรรไกรที่คมหน่อยนะคะ ทุกคนจะได้ตัดได้อย่างเร็วและง่ายนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วสังเกตนะคะ ขาของน้องไม่มีรอยมัดหรือว่ารอยช้ำรอยแผลเลยนะคะ ทุกคน ค่ะแล้วก็เราก็จะมาตัดอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะตัดอีกข้างหนึ่งอย่าลืมนะคะ เวลาตัดรวบนิ้วน้องออกไปจับไว้ให้หมดนะคะ เดี๋ยวเผลอตัดนิ้วน้องแล้วแย่เลยนะคะ แล้วก็ระวังด้วยเวลาตัดนะคะทุกคน ตัดออกเรียบร้อยแล้ว ไม่มีรอยช้ำรอยแผลอะไรเลยนะคะ ทุกคน เอาน้องเดินได้ปกติค่ะทุกคนแล้วก็ขาข้างหน้านะคะ ซ้ายขวาเสมอกันด้วยค่ะ เดินได้แล้วนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ น้องจะใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ